3 Lack on the beat.
สัตว์สัตว์ สัตว์ อ่า เอ้ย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 กูเดินหลุดอยู่แถวทองหล่อเอกมัยแล้วก็ไปรังสิตแล้วผมนั้นไม่ได้กินโปรอย่าเพิ่งใส่ยาลงกระติกเอาจริงๆผมเคยลองซิปซิปแต่ว่าเลิกก่อนเพราะกลัวจะติด จิบเบาๆนิดๆแต่เขามาซักดิกเอาคุยกันดิกกูไม่เก่งอังกฤษแต่ชอบพูดว่า bitch สลับกับคำไทยประดิษฐ์มึงรู้ว่าพวกกูคนลิดพวกเชียนั้นอยากจะเอาอะไรกันดิแดกเหล้าเบียร์ตีกันแทบตายไม่เข้าใจว่าทำไมกัญชามันผิดดูบุหรี่กูก็ไม่เอากูดูดพอตแม่งก็ผิดจุ๊บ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  ทิ้งรอยลิปสติกผสมโค้กแอลกอฮอล์แล้วก็ mix ไอ้กูแม่งพุ่งเลยสัสกูแม่งเกิดมาใช้ชีวิตพอชีวิตกูไม่มี limit กูไม่ยอมให้ใครมาลิขิตแล้วถ้าไม่เรียนสายเขียวกูไม่เป็นนิสิตกูอายุ18มึงไม่ต้องเช็ควิกิตอนนี้กูยังไม่บรรลุนิติแต่ว่ากูแม่งทะลุมิติครูเขาบอกว่าอย่ามีทิฐิแต่ว่าผมมีเนื้อออร์แกนิก smoke smoke อยู่กับออร์แกนิกแล้วนั่นคือพี่บิ๊กบิ๊กพากูฮิตฮิตจนตาจะปิด
ไอ้เฮียแม่งหลุดว่ะทั้งที่กูไม่ได้อยากจะหลุดอะแต่เนื้อ OG แม่งสุดจัด ไม่ว่าจะบูดรีมมันต้องโดนทีกูว่าหน้าตามึงปิดอะไอ Chinese ตากูเป็นคนจีน แต่ยังไง OG ก็ so cute เอ๊ะถึงหน้ากูมีรอยริ้ว คนเขาก็งงว่าทำไมกูหลอนหลอน Diamond คนเดียวกูยังเห็นมีสองคนรำคาญเสียงหมาที่หอนหอนอย่าเดินไปตบแล้วก็กดด้วยสองสองเอ้ยแต่มันจะโหดไปหรือเปล่าอ่ะ จะมีคนโกรธกันหรือเปล่าอ่ะฮะแล้วใครจะโสดหรือเปล่าอ่ะมาให้พี่กดได้หรือเปล่าเย่เย่
มึงดูพี่บิ๊กบิ๊กดิโคตรคิวเติมอยู่กูเธอบอกโคตรชิลมึงดูแก๊งกูดิโคตรกิวคอนโดสวยอ่ะโคตรเวลโคตรของโคตรคิววันนี้คือพวกกูมึงอะโคตรของโคตรควยกูไม่ดูนะมันมึงแหละไม่ใช่กูบอกเพลงโคตรห่วยเหมือนว่ามึงไม่ได้ดูเหี้ยอะไรเลยสัตว์เดินมาต้องคุยอะไรเมื่อคนกลับหรือว่าสมองมึงลวนหนักถ้าไปโชว์โฟอ๋ออะชัวจัดอ่ะมาเห่ามาอ้อยก็โดนกัดดูเขาคนนั้นได้ดูอารมณ์จัดเหมือนไม่มีใครคบคงจะหลุดทรงจัดชิงช่องแชงกูเก็บไว้ในฝักมาเป็นคมในฝักมึงระวังโดนปักแล้วกูโคตรเฟี้ยวคนบอกว่าโดนจัดอ่ะแล้วมึงน่าเบื่อกูกลัวคนหลับกูไม่มีคมแฝกแต่มีดกลัวคมจัดยำยำยำต้องระวังโดนบาดอาจจะต้องเก็บกวาดให้สะอาดเนื้อนั้นมันอยู่ข้างในถาดแต่ว่ามานั้นมันอยู่ข้างในปากมึงอยากถามมึงไปคุยอะไรไว้สัตว์